คือตอนนี้มาอยู่ที่โซนโทมิก้า ที่งาน Auto Salon เว้ยแล้วคือแบบคิดจะถ่ายก็ถ่ายเลยเพราะว่าอยากถ่ายอ่ะเข้าใจปะ เอาดิเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว เจอแล้วถ่ายกูปะ <laughs> เจอแล้วทุกคน
เจอแล้วมันคือรถอะไร
ไม่รู้คืออะไร
มันคือดีมโทมิก้า Little Twin Star
เออมันคือ Little Twin Star ฉันเลยอยากได้มันน่ารัก
เป็นรถการ์ตูนเป็นรถการ์ตูนเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถของเราดีกว่าตื่นเต้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนอื่นด้วย เราจะไปดูโซนของเราแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวกลับกล้องแป๊บ
ก็ไปเอาสิคันไหนไปเอามา
อันนี้ F40 หายากมากเลยนะ คันนี้มีแล้ว มีแล้วมีแล้ว มีแล้วมีแล้ว มีแล้ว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 นี่มีเยอะไหม คันนี้ยังลาเฟอร์รี่ยัง GR มีแต่เป็นโทมิก้าเกรดธรรมดา ยัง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 อันนี้เพิ่งจะซื้อ อันนี้อิมเพรซ่ามีแล้วมีแล้วยัง คันนี้อ่ะคันไหนมีมั่ง MR2 ยัง เอาผาดยังนี่ยังยังมีแล้วยัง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  อันนี้ก็ยังอันนี้แล้วแล้วยัง ยัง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  ยังไม่มีสักคันแต่ว่าคันนี้ว่าจะซื้อเพราะมันหาโคตรยากเลยเว้ยตัวนี้มันจะมี ของ Auto Salon ที่ญี่ปุ่นมาขายด้วย เนี่ยเขาบอกเนี่ยมึงเลือกให้กูคันหนึ่ง
มึงเลือกไปยังอันไหนอันนี้เหรอข้างบนเหรอ
เออคันนี้ยกเว้นคันนี้นะ
ไหน
ยกเว้นคันนี้
ไม่เอาอันนี้เหรออันไหนวะอันนี้
ใช่
อันนี้ตำรวจเหรอ
ยังไม่มีอันนั้นมีแล้ว
อันนี้มีแล้ว
มีแล้ว
อันนี้อ่ะ
ยัง
อันนี้สวย
ซูเปอร์
เอาไหมอันนี้สวย
เลือกไว้หนึ่งก่อน
อันนี้กับอันนี้สองอันนี้ มึงหลับตามึงหลับตามึงหลับตา
โตต้าคาวเหรอ อ่ะ
อ่ะเย็บ
อย่าได้โตโยต้าคาวนะขอซู ป้า
อย่าหลับตาดิเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย หลับตา เอายิ้ม
เย้ซูป้าเว้ย
โอ้ยอยากได้อันนี้ ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้มึงหยิบอันนี้กูก็เลยให้มึงหยิบไป
อยากได้ตัวซูป้าพอดี โอเคตอนนี้ก็ มาอยู่โซนอะไรเนี่ย มันมีทั้ง NSX GR86 R32 RX7 อันนี้ RX7 เหมือนกันฮะ อันนี้
อุ้ยเชื่อ
EK9 เห็นปะ คลิปนี้น่าจะไม่เห็นหน้าเยอะเท่าไหร่เพราะว่า อยากให้เห็นในนี้มากกว่า
เลือกจัดคันนี้
เห็นรถ นี้ R33 เฮ้ย R34 ดูเครื่อง RB 26เห็นไหม RB 26นี่คือ DC5 DC5 Civic นะ Civic เอ้ยเออ DC5 ใช่ที่พี่เบียร์เอาไปแต่งอ่ะ อันนี้ Z 300เฮ้ย เพื่อนกูดูอะไรอยู่ EJ1 นะทุกคน EJ1
แกะเลยแกะตรงนี้เลยแกะเลย
แกะเลยเหรอ
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยใช่ไหม
มาถือให้
มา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  แกะกล่องหน้างานออโต้ซาลอนสุดยอดเลย
แล้วแกะคันนี้ต่อหน้ารถจริงด้วยนะ
แกะของไอ้นี่ Toyota GR Supra หรือว่า Supra A90 นี่จะมาแกะ GR Supra ต่อหน้า GR Supra นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้ากูตื่นเต้นไปด้วยแล้วเนาะ
เฮ้ยกูทำเสียงให้มันตื่นเต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ ดูแต่สีมันสีออกเทานะ สีออกเทาๆมันไม่ได้ดำ
อันนี้มันสีดำอ่ะ
ใช่แต่มันก็เหมือนกันอยู่
ดูดิ
เหมือนรถสูนั่นแหละ
เหมือนเหมือน
อันนี้เป็น300 Z ป่ะวะไม่ใช่
คืออะไรอันนี้ยี่ห้ออะไร
ไอ้นี่ดิ 110 SX อ่ะนิสสันเหมือนกัน180ไม่แน่ก็200 SX ข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ ที่เป็น Ferrari Z จาก The Fast นะใช่ไหม เหมือนมากเลยอะ ชุดแต่งอะไรวะ เท่ว่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นรถ ที่ว่า Iron Man คือรถอะไรวะเหมือนเป็นรถเดินป่าเลยอะ นี่เป็น GR Supra เห็นปะ อันนี้เป็น R32 ของ Top Secret